โอ้ยอิ่ม
อิ่มมากเลยอะเอออาหารร้านนั้นอร่อยเหมือนกันเนาะ
อืมอร่อยเดี๋ยววันหลังต้องไปอีกอ่ะ เออ วันนี้มีนัดไปพบลูกค้าคุณแอนไม่ใช่เหรอ
คุณแอนบอกไม่ต้องไปแล้วอะ
แหมเป็นเลขาผู้จัดการเนี่ยมันดีจังเลยนะเนี่ย
ใช่แน่นอนอยู่แล้ว เออว่าแต่ของที่ฉันฝากแกซื้ออะสรุปได้ไหม
อ๋อ ได้มาสิ อยู่ในกระเป๋าฉันน่ะฉันหยิบให้
โอเค
โอ๊ย
เฮ้ยอาร์ต เป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่รู้สิ เหมือนโดนอะไรบาดนิ้วเลยอะ
อะไรบาดงั้นเหรอ
เฮ้ย นี่มัน
อะไรอะอาร์ต เฮ้ย นี่มันเศษแก้วนี่หว่า ใครเล่นพี่เล่นแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวแกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปหยิบถังขยะมาให้ ใครมันทำแบบนี้วะ
นั่นดิ คนทำมันต้องการอะไรวะ
ต้องการอะไรเหรอ ก็ต้องการให้แกเนี่ย เจ็บปวดมากที่สุดเท่าที่แกจะทนได้ไงล่ะ แค่เนี้ย มันยังน้อยไปสำหรับแกด้วยซ้ำ
ฉันหวังว่าพวกคุณทั้งสามคนเนี่ยจะพอใจกับโบนัสที่ได้รับนะคะ
พอใจมากเลยค่ะ
พอใจมากเลยครับ
อาร์ต ปีนี้ผู้จัดการให้โบนัสแกเท่าไหร่อ่ะ
ฉันพูดไปมันจะดีเหรอกี้
ดีสิ ฉันอยากรู้ว่าคนที่ทำผลงานดีแบบนายเนี่ยจะได้โบนัสเท่าไหร่นะบอกฉันเถอะนะ
ฉันได้โบนัส50,000
โอ้โห50,000เลยเหรอ โบนัส50,000เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย ฉันดีใจกับแกด้วยนะเว้ย เที่ยงพอดีเลยอ่ะ ฉันหิวแล้ว กินข้าวกันเถอะ
ไป
ทำไมมันได้โบนัสมากกว่าฉันวะทั้งที่ฉันก็อยู่มาก่อนมันซะอีกอะ อาร์ต เดี๋ยวก่อนครับคุณแอน
เอ้า คุณเบ มีอะไรหรือเปล่า
มีครับ มีเนี่ยคือผมอยากรู้ว่าทำไมอาร์ตมันถึงได้โบนัสมากกว่าผมอะทั้งที่ผมก็ทำผลงานได้ดีพอๆกับมันอะ
ฉันว่าเรื่องนี้อ่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องตอบคุณนะคุณเบ
แต่ผมอยากรู้นี่ครับ ผมอยู่มาก่อนไอ้อาร์ตอีกอะแต่ไอ้อาร์ตกลับได้โบนัสมากกว่าทั้งที่อาร์ตเพิ่งมาอยู่ได้แค่ปีเดียวเองอะ
คุณเบ คุณพูดแบบนี้ เหมือนคุณกำลังอิจฉาเพื่อนของคุณอยู่นะคะคุณเบ
ผมไม่ได้อิจฉาคุณแอนผมแค่ต้องการคำตอบว่าทำไมอาร์ตมันถึงได้โบนัสมากกว่าผมอะ ทั้งที่ผมเนี่ยก็หารายได้เข้าบริษัทไม่น้อยเหมือนกันอะ เดี๋ยวก่อนครับคุณแอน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 มาคุยกับผมก่อนคุณแอนคุณแอนคุณแอน คุณแอน เดี๋ยวคุณแอนคุณแอนมาคุยกับผมให้รู้เรื่องก่อนคุณแอน อาร์ตนี่อาร์ต แกพรากทุกสิ่งไปจากฉัน แล้วแก อาร์ต
แหม เสียดายนะ ที่กล้องวงจรปิดอะดันเสียซะก่อน ไม่งั้นเรารู้แน่ว่าใครเป็นคนทำอะ
เออ คุณแอนมีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงเรียกพวกเราเข้ามาพบ
มันก็ต้องเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวไว้อาร์ตไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณแอนเขาไม่เรียกเราเข้ามาพบหรอก
เบ นี่แกเป็นอะไรวะ
อะไรฉันมันทำไม
เออคือ
เอาล่ะ เอาเป็นว่าฉันเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน วันนี้ที่ฉันเรียกพวกคุณสองคนมาพบเนี่ย ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ พอดีที่สาขาใหญ่เนี่ยเรียกตัวฉันให้ไปช่วยงานทันที ฉันก็เลยต้องหาผู้จัดการคนใหม่มาแทนฉัน และนั่นก็คือคุณคนใดคนหนึ่งค่ะ
ว่าไงนะครับ
ว่าไงนะครับ
คุณแอน กำลังหมายความว่า คุณแอนจะเลื่อนตำแหน่งให้พวกเราเป็นผู้จัดการเหรอครับ
พวกเราอะไรของแกวะไอ้อาร์ต คุณแอนก็บอกว่า คนใดคนหนึ่งนั่นหมายความว่าไม่แกก็ฉันที่จะได้เป็นผู้จัดการ ถูกต้องไหมครับคุณแอน
ถูกต้องค่ะ กี้
นี่ค่ะคุณแอน
และนี่คือเครื่องมือตัดสินว่าใครจะได้เป็นผู้จัดการคนใหม่
มันคืออะไรเหรอครับคุณแอน
คือโปรเจกต์งานค่ะที่พวกคุณสองคนเนี่ยต้องไปเสนอขายลูกค้า แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกโปรเจกต์ของใคร คนนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นผู้จัดการแทนฉันค่ะ เพราะฉันคิดว่าโปรเจกต์เนี้ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็หินมากๆเลยค่ะ มันคงดีไม่น้อยที่จะได้ทดสอบแล้วก็พิสูจน์ฝีมือของพวกคุณสองคนว่าเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่หรือเปล่า
ได้เลยครับคุณแอนไม่ต้องห่วงนะครับผมจะทำให้เต็มที่เลยอะ
คุณอาร์ตล่ะคะ มีปัญหาหรือเปล่าคะ
เออไม่มีครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะ ฉันจะให้เวลาพวกคุณ1 อาทิตย์เพื่อไปเตรียมงาน หลังจากนั้นคุณก็นำมาเสนอฉันค่ะ
ได้เลยครับคุณแอน
โอ๊ย เบเดี๋ยวก่อนเบ หยุดก่อน
อะไรวะ
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ทำไมพักนี้แกดูแปลกๆไปอ่ะแกเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นอะไรปกติดี
ถ้าปกติแกไม่ใช่คนแบบนี้ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แกพยายามตีตัวออกห่างฉัน ทำไมอะเบ ฉันทำอะไรให้แกไม่พอใจหรือเปล่าแกก็บอกฉันมาสิเราเพื่อนกันนะเว้ย
อย่างแกเนี่ยเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นแหละ โอ้โห งานไอ้อาร์ตมันดีถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ คืนเป็นแบบเนี้ย เราพลาดตำแหน่งผู้จัดการแน่เลยวะ ทีนี้แหละ แกแพ้ฉันแน่ไอ้อาร์ต <laughs> ตลอดระยะเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย แกทำให้ฉันเป็นเงาของแก แต่หลังจากนี้ไปเนี่ย <laughs> แกจะต้องเป็นเงาของฉัน <laughs>
นี่มันอะไรคุณอาร์ต
อะไรครับคุณแอน
ก็งานที่คุณเอามาส่งฉันนะสิ มันไม่ได้เรื่องแล้วมันก็ห่วยแตกที่สุดเลย สู้งานของคุณเบย์ก็ไม่ได้ ดีมากดีที่สุด
ขอบคุณมากๆนะครับคุณแอน
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่เคยทำผลงานดีเด่นให้กับบริษัทเนี่ย จะมาตกม้าตายเพราะงานหินหิน
แต่ว่า
ไม่ต้องมาตกมาแต่อะไรทั้งนั้นแหละ ฉันว่า ฉันเลือกได้แล้วว่าใครจะได้รับตำแหน่งผู้จัดการแทนฉัน คนที่จะได้เป็นผู้จัดการแทนฉัน คนนั้นก็คือคุณอาร์ตค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุณแอนครับคุณแอนพูดชื่อผิดหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ฉันพูดชื่อถูกแล้ว คุณอาร์ตคุณคือผู้จัดการคนใหม่ของสาขานี้ค่ะ
อะไรนะครับ ทำไมเหรอครับ
เฮ้ยได้ไงวะเป็นแกได้ไง ผลงานของแกมันห่วยแตกกระจายอะ
ความจริงแล้ว ผลงานชิ้นเนี้ย มันไม่ใช่ผลงานของคุณอาร์ต แต่มันเป็นผลงานของคุณ คุณเบ คุณเอาผลงานของคุณมาสลับกับผลงานของคุณอาร์ต คุณอย่าคิดว่าฉันไม่รู้
ว่าไงนะ
นี่ค่ะคลิปจากกล้องวงจรปิดที่นายเบเนี่ยสลับผลงานตัวเองกับของคุณอาร์ต อยู่ในมือถือนี้แล้วค่ะคุณแอน
เอ้า ไหนว่ากล้องวงจรปิดมันเสียไม่ใช่เหรอ
ซ่อมแล้วจ้า รู้อะไรบ้างเนี่ย
ดีมาก เป็นไงทุกคน ฉันเล่นละครเก่งไหม แบบเนี้ยเหรอ ที่บอกว่าไม่อิจฉา แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอิจฉาริษยาชัดๆอีเบเอ้ย ทีเนี้ย คุณมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมฮะคุณเบ
เด แกทำแบบนี้กับฉันทำไมวะ
ก็เพราะว่าเขาเนี่ย อิจฉาริษยาคุณยังไงล่ะคะคุณอาร์ต
อิจฉาผมงั้นเหรอ นี่เบ แกอิจฉาฉันเรื่องอะไรวะ แกตอบฉันมาสิว่าแกอิจฉาเรื่องอะไร
ไม่ นี่แกไม่รู้ตัวอีกเหรอวะฮะตั้งแต่แกเข้ามาฉันก็เป็นได้แค่เงาของแก แกแย่งทุกอย่างไปจากฉันแย่งลูกค้าแย่งผลงานแย่งทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยแกไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ
เบปล่อยฉัน แต่ว่าทุกผลงานทุกโปรเจกต์เนี่ยแกมีส่วนร่วมกับฉันทุกอย่างเลยนะเว้ย
แต่แกแม่งหน้าอยู่คนเดียวไง ไม่งั้นฉันจะบอกอะว่าฉันได้เป็นไอ้เงาของแกอะ เพราะแกคนเดียว แกแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน ไหนจะโบนัสของแกที่แกไม่บอกกับฉันอีก
เรื่องโบนัสเนี่ย ฉันประเมินจากผลงาน แล้วก็ประเมินจากการทำงาน คุณเบ คุณเองเนี่ย ก็เป็นคนที่ทำงานดี แต่ว่าพักหลังเนี่ย คุณไม่ค่อยสร้างผลงานเลยนี่ใช่ไหม
ครับ
ฉันว่านะ คุณเก็บข้าวของของคุณแล้วก็ออกไปจากที่นี่ฉันไล่คุณออก
ว่าไงนะคุณแอนคุณแอนจะมาไล่ผมออกเรื่องอะไรอ่ะผมไม่ทำอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่คุณสลับผลงานของคุณกับคุณอาร์ตไงคุณสอให้เห็นว่าคุณเนี่ยมีนิสัยขี้ขโมย
คุณแอนคุณอย่าไล่ผมออกเลยนะครับที่ผมทำไปเนี่ยผมก็แค่อิจฉาอาร์ตเฉยๆผมไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยอ่ะ
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่คู่ควรที่จะทำงานที่นี่เพราะว่าสักวันหนึ่งไอ้นิสัยขี้อิจฉาริษยาของคุณเนี่ย อาจสร้างความเสียหายให้กับบริษัทนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ไม่เหมาะสมที่จะทำงานอยู่ที่นี่เชิญ
ไม่นะครับคุณแอนคุณแอนคุณแอนจะไล่ผมออกไม่ได้นะแบบนี้ผมจะเอาอะไรกินอ่ะอาร์ตเพื่อนฉันขอโทษเพื่อนฉันขอโทษฉันขอโทษที่ทำกับแกแบบนี้ช่วยฉันหน่อยดิวะเพื่อนช่วยฉันหน่อย
ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกเพราะว่าฉันเนี่ยเซ็นใบลาออกให้คุณเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยนะคุณแอน ไม่นะครับไม่นะครับคือผม
ถ้าคุณไม่ออกเนี่ย ฉันจะโทรเรียกรปภ.ให้มันลากคุณออกไปรปภ.คะขึ้นมาที่ห้องฉันหน่อยค่ะ
ไม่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 นะคุณแอนคุณแอนไม่นะครับให้คุณแอนคุณแอนมาคุยกับผมก่อนดิคุณแอนไม่นะครับ คุณแอน ไม่นะครับ
ยินดีด้วยนะคะผู้จัดการคนใหม่
ครับ ขอบคุณมากๆครับ